โอเคนะครับนี่นะครับเงินเข้ารัวๆเลยนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะหาเงินนะครับเข้า True Money Wallet นะครับตัวนี้นะครับผมก็มีแอปทำเงินฟรีนะครับมาแนะนำเนาะสามารถถอนได้จริงๆนะครับแล้วก็สายฟรีนะครับสามารถทำได้เล่นได้นะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจจะเล่นนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดว่าติดตั้งได้ตามผมเลยนะครับ
โอเคนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์โหลดใต้คลิปมาเลยนะครับตรงคำว่าลิ้งดาวน์โหลดเนาะกดเข้ามานะครับก็จะเจอคำว่าติดตั้งในขณะนี้นะครับกดติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปเนาะ กดเข้าไปนะครับก็จะมีให้เรานะครับทำการติดตั้งนะครับหรือว่าเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดเนาะแล้วก็ทำการติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับหลังจากที่กดเปิดเข้ามานะครับตัวนี้นะครับก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะเราสามารถลงทะเบียนได้ด้วย Gmail หรือว่า Facebook นะครับแล้วแต่เราสะดวกเนาะลงทะเบียนไปเสร็จนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงคำว่ารหัสเชิญตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถจะใส่รหัสเชิญตามผมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับก็จะเป็น 20403390 นะครับจากนั้นก็กดส่งเนาะการที่เราใส่จะได้รับ45เพชรฟรีๆเลยนะครับหรือว่า45บาทเนาะตัวนี้เพชร1เพชรนะครับก็คือ1บาทเลยนะครับตัวนี้ผมก็มีอยู่315เพชรนะครับก็คือ300กว่าบาทเลยนะครับแต่ว่าขั้นต่ำนะครับของเขาที่จะถอนได้นะก็คือ400บาทนะครับก็คือ400เพชรเนาะก็ต้องหาให้ครบนะครับวิธีการหาเพชรเนี่ยก็หาไม่ยากนะครับแล้วก็ได้มาจากการที่เราเล่นเกมเนาะการที่เรากดเริ่มตัวนี้นะครับเราก็ทำการเล่นเนาะก็จะแยกในส่วนของ น้ำนะครับก็เป็นน้ำในแก้วตัวนี้นะครับเราก็สามารถแยกไปเนาะ การเล่นมันก็ไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะตัวนี้ใครที่อยากเล่นก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแยก ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับการเล่นการทำงานประมาณนี้เลยเนาะ ไม่ได้ยากนะครับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับตัวนี้ก็รีบๆเข้ามาเล่นเลยเนาะเดี๋ยวลิงก์โหลดเรื่องสมัครเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผ่านแล้วนะ อันนี้ก็ได้รับอีก95เพชรนะครับหรือว่า95เหรียญเนาะใน2ตัวนี้นะครับจะถอนได้ทั้งหมด2อย่างนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือเพชรแล้วก็ตรงเหรียญตรงนี้นะครับตรงเหรียญตรงนี้สามารถถอนได้เช่นกันเนาะซึ่งผมก็ถอนไปจากแอปนี้นะก็คือ78บาทแล้วนะครับก็ถอนครั้งละ10บาทครั้งละ1บาทเนาะใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับจะให้ถอนฟรีคือ1บาทเนาะตัวนี้ลองไปถอนกันดูได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับของแอปเนี่ยวิธีการทำนะครับเราสามารถกดตรง mission หรือว่าภารกิจรายวันได้นะครับก็สามารถทำได้นะครับในแต่ละวันเนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอจะเป็นการที่เราเล่นเกมนะครับภายในตัวแอปนั่นก็จะปลดล็อก ภารกิจต่างๆภายในตัวแอปด้วยนะสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับสนใจอยากจะเล่นเกมนะตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายลงทุนสายชวนเพื่อนนะครับตัวนี้ลองมาเล่นกันดูได้นะครับซึ่งเพื่อนที่ผมเชิญไปนะครับก็คือ97คนเนาะก็ได้รับรางวัลอยู่ที่ 800,000 กว่าเหรียญนะครับถ้าตีเงินก็ประมาณ80บาทเนาะก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ สามารถที่จะลองมาทำกันดูได้นะครับใน2แอปนี้ก็เป็นแอปเล่นฟรีทำฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเนาะใครที่ดูอยู่นะครับสนใจจะเล่นนะครับตัวนี้แนะนำให้รีบเข้ามาเล่นเลยเนาะ การเล่นมันก็ไม่ได้ยากนะครับก็คือเหมือนกับเล่นเกมปกติเลยนะครับแต่ตรงนี้จะได้รับในส่วนของเงินด้วยนะสำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ นี่ผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะก็แยกเป็นสีๆไปนะครับ อย่างอันนี้สีอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง แยกไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดสีแบบอย่างเงี้ยมันก็แยกไม่ได้นะครับเราต้องดูด้วยนะว่า สีมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับตัวนี้อาจจะยากนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เคยเล่นไปแล้วนะครับมันก็อาจจะไม่ยากนะเราก็เล่นเพลินๆไปนะครับ ผมจะลองเทนี่กลับมาแล้วกัน ตอนแรกผมก็งงนะมันเล่นยังไงนะครับก็เล่นค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะครับถ้าเกิดยังไม่เข้าใจเนาะ อันนี้ก็สีส้มผมก็นำมาเทตรงนี้นะครับ อันนี้สีอะไรสีแดงนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ การผ่านก็ประมาณนี้เลยนะตอนนี้ใครที่อยากจะได้ตัวเร่งนะครับก็สามารถที่จะดูโฆษณาได้นะครับ ผมจะลองดูให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับโฆษณาประมาณนาทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ได้เหรียญแช่แข็งหรือเปล่า ผมจำไม่ผิดมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนั้นใครที่มีเวลาหน่อยก็มาดูในส่วนโฆษณากันได้นะครับตัวนี้เพื่อจะถอนเนาะเพราะว่าขั้นต่ำของเขาคือ400 1,000จนถึง 3,000 บาทนะครับ ตอนนี้สามารถถอนได้จริงๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับสนใจจะเล่นนะครับตัวนี้ก็แนะนำให้เข้ามาเล่นดูนะครับ2 VIP ตัวนี้นะครับสามารถอัปเกรดได้เนาะ ตอนนี้ผมอยู่ VIP 4นะครับก็ สามารถที่จะ รับได้แค่นี้เนาะก็คือถ้าเกิดใครที่ VIP สูงๆนะครับก็สามารถที่จะมาละลายเพชรได้เนาะซึ่งการละลายเพชรเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเงินที่ เราสะสมไว้เนาะถ้าเกิด ตีเป็นเงินนะครับก็1เพชรก็คือ1บาทนะครับก็ สามารถเก็บสะสมกันได้นะครับในส่วนตัวนี้ก็ถอนได้จริงๆเนาะใครที่สนใจจะเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมแล้วได้เงินนะครับตัวนี้ก็แนะนำเลยเนาะเพราะว่าในส่วนตรงนี้เหรียญก็ถอนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเพชรก็ถอนได้เหมือนกันเนาะเพราะงั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจจะเล่นก็